Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันครับ แฟนๆ ของมังงะแนวกีฬาวอลเลย์บอลยอดฮิตอย่าง Haikyu มีเฮกันแล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุด Production ไอ จี ผู้อยู่เบื้องหลังงานสร้างฉบับอนิเมะซีรีส์ชุดนี้ได้ประกาศสร้างเป็นฉบับภาพยนตร์แอนิเมชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วในชื่อ Haikyu Final ซึ่งจะแบ่งเนื้อหาออกเป็น สอง part ด้วยกันนะครับ โดยจะพาทุกคนไปร่วมติดตามบทสรุปของการแข่งขันอันดุเดือดที่แฟนๆโรงเรียนคาราซุโนะต่างรอคอยในฉบับมังงะนะครับบอกเล่าเรื่องราวของฮินาตะโชโยะเด็กหนุ่มมัธยมต้นที่มีรูปร่างเล็กครับ ซึ่งได้ไปเห็นการแข่งขันวอลเลย์บอลชายของทีมโรงเรียนคาราซุโนะในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระดับมัธยมปลาย ภาพการลอยตัวของยักษ์ตัวเล็กที่เปรียบเสมือนอีกาที่กำลังโผบินอยู่บนอากาศ จึงจุดประกายให้ฮินาตะเริ่มเล่นวอลเลย์บอลอีกครั้งอย่างจริงจังครับ เพื่อหวังว่าเขาเนี่ยจะได้เป็นหนึ่งในสมาชิกทีมคาราซุโนะเส้นทางการแข่งขันวอลเลย์บอลชายของฮินาตะและทีมคาราซุโนะที่อัดแน่นไปด้วยเรื่องราวของมิตรภาพจะเป็นยังไง ต้องรอติดตามชมกันนะครับ มีกำหนดฉายอย่างเป็นทางการภายในเดือนสิงหาคมปีหน้าครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.